เขาก็ข้ามมาละ เอาจานพอห้างอาหารจานเทียนนะลูก จ้า เอาเฮากะเฮากะฮักหูจักนี่เฮากะได้ เฮาเฮาเฮามารอดำนะ เขาเราบอกเฮานะหันไม่ทงหัน ข้าวเมื่อแล้ววันนี้รอตัวแน่บ่แน่ก็ย่าหัวมึงหันไปหาลาวกินยา วันนี้ โอ้โหไปบ่บึ้ง โอ้อะไรจะเอาไปให้เราให้เราก็เอาไว้ต่างหากอะไรสิเมียน โอ้ยเขาเก็บ มีมือนี่แหละได้เมียนมืออื่นการ
ยายกวมใบ
โอ้
ลูกแม่เฒ่ามอง
ลูกสาวยายมองอามองเจ้าวันนี้ลูกสาวยายมองเจ้า
ลูกน้องสาวอั่น อันลูกอันน้องสาวพ่อเฒ่าแหวน <laughs> เออ
เออแต่ว่าเขา
เว้าเองลูก เออ ว่าบอกโลด
เล่นเล่นกับโบจักแล้วนั่นแหละ
หลาน
บอกโลด เขาบ่จักกับเขารุ่นหลานรุ่นเหลนแล้ว จ้า
แปดสิบเก้าเขาว่าเพื่อนไหนเก้าชิ
แปดสิบเก้า แปดสิบเก้าอันสิบ
ไปลงมาให้ต้ม